เรียนมีสนามเด็กเล่นด้วย บอลอันไหนได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ค่ะ
สนามเด็กเล่นนี่นา ใช่ ออสเตรเลียมีสนามเด็กเล่นด้วย ออสเตรเลียมีสนามเด็กเล่นด้วย
หวี
เย็น
เอ้า
เอาไง เอาเยอะๆเลย มาทำลูกบอลอันไหนได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ค่ะ
เอาเยอะๆเลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ